ผีลานนวดข้าว คือวิญญาณของคนงานในอดีตที่เสียชีวิตอย่างกะทันหันระหว่างฤดูเก็บเกี่ยว ตำนานผีลานนวดข้าว กลางท้องทุ่งกว้างที่เคยครึกครื้นด้วยเสียงควายไถนาและเสียงคนหัวเราะ ทุกค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ส่องเหนือลานนวดข้าวร้าง กลับปรากฏเงาเลือนลางหมุนวนอยู่กลางลาน เสียงกราดขูดพื้นดังก้องทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เสียงฟ้อนข้าวกระแทกพื้นเป็นจังหวะ พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาของใครบางคน ชาวบ้านเล่าขานว่า ผีลานนวดข้าว คือวิญญาณของคนงานในอดีตที่เสียชีวิตอย่างกะทันหันระหว่างฤดูเก็บเกี่ยว บางคนเชื่อว่าหากได้ยินเสียงตีข้าวในยามดึก ต้องรีบปิดบ้าน ไม่เช่นนั้น เงาดำจะเดินวนมาหาคุณพร้อมกลิ่นฟางหมักที่เย็นยะเยือกเหมือนลมหายใจจากโลกอีกฝั่ง และจนถึงวันนี้ ลานนวดข้าวแห่งนั้น ยังไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที 50% แต่ฝากได้ไม่เกิน 300 บาท ทำเทิร์น 10 เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ @789steps